รู้สึก รู้สึกขอบคุณอาจารย์มากๆเพราะว่าเมื่อก่อนเคยสงสัยว่าถ้าเรามีเป้าหมายไปในทางธรรมอ่ะแล้วเราจะแต่งงานได้เหรอ แต่เมื่อกี้อาจารย์ใช้คำนี้ชัดเจนมากว่า ความหมายของการครองคู่หากเราทำเช่นที่อาจารย์สอนมันก็คือการปฏิบัติธรรมเช่นกัน มันก็เลยทำให้รู้สึก <laughs> ลงตัว ทีนี้สิ่งที่หนูสงสัยอะค่ะคือหนูอะเคยได้ยินมานานมากแล้วแต่ว่า ไม่เคยย้อนกลับมาดูคือหนูเคยได้ยินว่า คนเขาบอกว่าคู่สมรสน่ะแปลว่ามีรสนิยมที่สมกันในสี่อย่างคือศรัทธาศีลจาคะแล้วก็ปัญญาแล้วเมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรอันเนี้ยมากนักว่า มันสำคัญนะ แต่ว่าหนูมามองย้อนคู่ของหนูเองอะในวันที่เราเริ่มต้นนะคะเรามีความที่ไม่ค่อย เข้าใจกันอยู่เยอะมากแล้วบางทีอะก็ทำให้เราอะเหมือนไม่เข้าใจกันหรือบางทีก็โต้เถียงกันทีเนี้ยเราก็มาสังเกตว่าแต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยจนมาถึงช่วงหลังๆจนกระทั่งถึงวันเนี้ยกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันลดลง ก็เลยย้อนกลับมามองว่าในวันนั้นน่ะ ที่วันเริ่มต้นน่ะพอเรากลับไปเช็คดูอ่ะมันก็จริงว่าหนูอ่ะจาคะน้อยก็ไม่ค่อยให้อภัยหรือว่าศรัทธาของเราไม่ตรงกันบางทีเขาชวนไปนู่นไปนี่แต่เราไม่ศรัทธาเหมือนเขามันก็ทำให้เราอ่ะ รู้สึกมันก็ไม่พอดีกันแต่ว่าพอมาถึงวันเนี้ย มันหนูก็ไม่กล้าใช้คำว่ามันพอดีกันแล้วหรือเสมอกันแล้วแต่หนูรู้ว่าความขัดแย้งเหล่านั้นมันลดลง แล้วก็เรามีความสุขง่ายขึ้นเรามีชีวิตที่ง่ายขึ้นจนหนูรู้สึกว่าศรัทธาศีลจาคะและปัญญาพอกลับมาเช็คใหม่หลายๆอย่างมันเริ่มใกล้เคียงกันเช่นที่เจ้าบ่าวมีศรัทธาเช่นเนี้ย จริงๆแล้วพระอาจารย์ประมวลส่งมอบศรัทธานี้ให้เขาจึงทำให้หนูอ่ะมั่นใจที่จะ แต่งงานเพราะว่าถ้าเขามีศรัทธาเป็น role model เช่นอาจารย์แล้วหนูก็รู้สึกว่าหน้าที่ของหนูเพียงแค่ดูแลตัวเองให้อย่าให้วัชพืชมันเกิด ทีนี้หนูอยากเรียนถามอาจารย์ว่า เราจะวันนี้ แล้วก็หนูคิดว่าอีกหลายๆคู่ชีวิตด้วย วันที่เขาแต่งงานกันน่ะเขามีตรงนั้นที่มันใกล้เคียงกันมีศรัทธาศีลจาคะหรือปัญญาที่อย่างน้อยออห่อหมกไปด้วยกันแต่หนูสังเกตว่าพอแต่งงานแล้วอ่ะพอมันนานไปเรื่อยๆอ่ะ ตรงเหล่านี้มันคงค่อยๆไม่เท่ากันแล้วมันก็เลยกลับมา ขัดแย้งกันใหม่เราจะดูแล กันและกันยังไง ที่ไม่บังคับกันด้วยแต่ให้ศรัทธาศีลและจาคะปัญญาของเราอ่ะมันค่อยๆงอกงามไปพอดีกันได้ จนไปสู่เป้าหมายทางธรรมของเราอะค่ะ
ศีลจาคะปัญญาเนี่ยนะครับผมพูดแต่เรื่องศรัทธาแต่ความจริงแม้กระทั่งศีลนะครับขอเราอย่าติดประเด็นศีลคือสิกขาบท นะครับเพราะถ้าเราไปติดประเด็นว่าศีลคือสิกขาบทที่เราสมาทานเราก็จะไปติดประเด็นเรื่องศีล5ศีล8ศีลอุโบสถอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ความหมายที่อยากจะทำให้เกิดความหมายณตรงนี้ขณะนี้ก็คือคำว่าศีลเนี่ยคือสภาวะที่มันเป็นปกติทำให้เราอยู่คู่กันอย่างสงบเย็นเป็นสุข เราต้องสร้างความเป็นปกติตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงว่าให้มีศีลเสมอกันเนี่ยนะครับก็คือเรามีกติกาในการใช้ชีวิตคู่ซึ่งมีศีลของชีวิตคู่เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับเวลาเราไป อ้างอิงถึงสิกขาบท5ข้อข้อ3อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่สำคัญที่เกี่ยวกับชีวิตคู่แต่จริงทุกข้อสำคัญหมดนะครับแต่ประเด็นที่เรากำลังพูดถึงก็คือสิ่งที่มันเป็นศีลก็คือสภาวะที่ทำให้เราเกิดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ร่วมกันได้ทีนี้ศีลตรงนี้นะครับเราจะสามารถสมาทานให้เป็นสิกขาบทมากกว่า5ข้อหรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับเหมือนเมื่อตะกี้ที่ผมพูดถึงว่าจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกตำหนิตีโทษเกิดขึ้นในใจนี่ก็คือการสมาทานสิกขาบท แต่จริงๆผมเป็นเด็กเพียงยกตัวอย่างนะครับในวันนี้พวกเรา ทั้งสองเนี่ยครับสามารถที่จะมีสิกขาบทอะไรที่มันเกิดขึ้นในใจของเราและสมาทานให้มั่นคงได้นะครับเพราะเหตุว่าสิ่งที่มันเป็นความหมายก็คือเมื่อเรามีศรัทธาคือความรู้สึกเชื่อมั่นมั่นคงแล้วแต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าความมั่นคงที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นเพียงแค่เบื้องต้น มันยังมีสถานการณ์มันยังมีสิ่งต่างๆที่ในชีวิตของเราที่เราไม่รู้นะครับเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยแต่ขอให้เชื่อมั่นนี่คือศรัทธาและที่สำคัญคือต้องกลับไปสู่ประเด็นที่เรามีความปกติเย็นที่เราสัมผัสรู้ร่วมกันได้ให้ได้นะครับแล้วก็สร้างสิกขาบทใหม่ๆขึ้นมาให้มากมายได้เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเป็นความหมายของศีลคือสภาวะใจของเรา ใจของเรานะครับเมื่อตะกี้ที่ผมบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นแล้วไปตั้งคำถามว่าเป็นข้อสงสัยเป็นข้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนั่นก็คือความหมายของเรากำลังทำให้เกิดความหมายที่มันเกิดสภาวะที่ไม่เป็นปกติละเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นข้อที่ผมอยากจะพูดในความหมายของสิ่งที่เรียกว่าศีล ให้จำไว้นะครับศีลที่แปลว่าสงบเย็นเป็นปกติเนี่ยนะครับเราเมื่อมามีชีวิตคู่เราต้องกำหนดหมายตรงนี้ได้ว่าสิ่งที่มันเป็นความสงบเย็นเป็นปกติร่วมกันของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องตั้งให้เป็นสิกขาบทเรียนรู้ที่จะเป็นปกติเย็นร่วมกันคือในชีวิตคู่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าสิ่งหนึ่งดีสำหรับอีกคนหนึ่งแต่ไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่ง มันเลยกลายเป็นว่า มันไม่ดีร่วมกันใช่ไหมครับต้องมีสิ่งที่มันเป็นความดีร่วมกันมีความ หมายของคุณค่าร่วมกันมีรสนิยมสมกันอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญเมื่อตะกี้พูดถึงข้อที่3คือจาคะ จาคะคือใจของเราจิตของเราเนี่ยนะครับที่ผมพูดไปแล้วก็คือเราต้องมีจิตที่มีความเบิกบานมีความสุขเป็นล้นพ้นที่ได้เสียสละที่ได้ให้ไม่ใช่มีความสุขจากการได้นะครับอย่างนั้นไม่มีจาคะอยู่ในชีวิตคู่เลยเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับในความหมายที่ว่านี้จริงๆมันมีหมวดธรรมอีกหมวดหนึ่งที่เรียกฆราวาสธรรมนะครับที่มันมีต้องมีธรรมะในธรรมะเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับจริงๆคำว่าธรรมะเนี่ยถ้าเราจะใช้ศัพท์ทับศัพท์เป็นภาษาสันสกฤตก็ใช้คำว่าทรมาน ภาษาบาลีเรียกว่าธรรมะภาษาสันสกฤตให้อารมณ์ว่าทรมานคือทำให้ทรมานในความรู้สึกของเรามันลำบากใช่ไหมครับมันลำบากแต่ความจริงคำว่าทรมานหรือธรรมะเนี่ยคือเราสามารถก้าวผ่านความยากลำบากนั้นไปได้และเรามีความรู้สึกดีเป็นล้นพ้นที่ได้ผ่านความยากลำบากนั้นมาได้คำว่าธรรมะคือการฝึกฝน เพราะการฝึกฝนที่ดีเนี่ยครับมันเป็นการฝึกฝนมันเหมือนกับเวลาเขาบอกว่าเหมือนกับจะตีเหล็กใช่ไหมครับ ที่จะต้องเผาไฟให้มันร้อนนะครับถ้ามันไม่ร้อนก็ไม่สามารถตีให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการได้ในขณะเดียวกันชีวิตคู่ของเราที่เราพูดถึงรูปแบบที่เหมาะสมเนี่ยครับก็ต้องผ่านการเรียนรู้ที่เรียกว่าธรรมะที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ได้เอ่ยชื่อธรรมเป็นศัพท์เป็นคำศัพท์ธรรมะแต่ความหมายก็คือเราต้องมีส่วนนี้อยู่ในใจด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นโครงสร้างที่สัมพันธ์กันระหว่างศรัทธาจาคะศีลจาคะพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ได้นะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญมากๆนะครับชีวิตคู่เป็นชีวิตที่ ยาก เมื่อเราเริ่มต้นใหม่ๆมันหนักมากด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้มแข็งพอเพราะจะต้องทำความรู้สึกให้ได้ว่าเรามีความจริงจังตั้งใจ ที่จะแบกรับภาระอันหนักนี้ที่จะก้าวผ่านสถานการณ์ที่บีบคั้นนี้ให้ได้และต้องมีความเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านได้นะครับถ้าเมื่อใดที่เราเกิดซวนเซแล้วมีความรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันทำไม่ได้ฉันทนไม่ได้แล้วนั่นแหละครับคือความ หมายของการที่เราสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่าปล่อยให้ความรู้สึกช่วงวูบช่วงขณะที่เป็นเชิงคำถามอยู่ในใจเรานานเกินไปนะครับให้กลับมาสู่ประเด็นที่เราจะต้องมีธรรมะหรือมีกระบวนการฝึกฝนเรียนรู้นี้อยู่ตลอดเวลานะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับบทเรียนหรือความรู้อันยิ่งใหญ่จะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้จากสถานการณ์ง่ายๆมันล้วนแต่มีสถานการณ์ยากอยู่ทั้งนั้นแต่ทุกครั้งที่มีเรื่องราวที่ยากๆขอให้นึกถึงความหมายที่เราพูดถึงศรัทธาว่าเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ครับ